โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผม SOGER วันนี้เราอยู่ในเกม Cabal Mobile เหมือนเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาลงดันพรีเมียมกัน ก็จะมีดันลาวา น้ำแข็ง หนอน รถไฟ แต่ผมจะลงเป็นเวอร์ชั่นพรีเมียม Elite นั่นเองครับ วิธีการลงจะมีทั้งหมด สอง วิธีนะ วิธีแรกก็คือเราจะใช้ใบดันพรีเมียมหนึ่งใบ แล้วก็หิน boost ยี่สิบห้า ชิ้น ใบดันพรีเมียมหาซื้อได้จากไหน ให้เรามาที่ shop ครับ แล้วก็มาที่แพ็กเกจ Premium Dungeon Package เห็นไหมครับ เราจะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย gem ในการซื้อแพ็กเกจ ก็จะมีตั้งแต่นี่ครับ รถไฟ น้ำแข็ง ลาวา หนอน เมื่อคุณซื้อมันคุณจะได้อะไรบ้าง ก็จะมี superior นะครับ หนึ่งชั่วโมง สอง ชิ้น แล้วก็จะมีไข่ สี่ ใบ พูดง่ายๆก็คือได้ Stone Cone ยี่สิบ ชิ้นนั่นแหละครับ เพราะว่าไข่หนึ่งใบอ่ะ เมื่อเราทำ quest เสร็จจะได้ Stone Cone มา ห้า ชิ้นนะ ส่วนใบดันพรีเมียมจะได้มาทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบ ใบนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นวิธีการลง dungeon พรีเมียม Elite รูปแบบที่สอง เราจะไม่ใช้ใบดันพรีเมียมในการลงนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นใช้ gem ในการลงแทน ให้เราติ๊กมาที่ Elite ครับ สังเกตว่าเราสามารถใช้ สาม gem ในการลงต่อรอบได้ ใบดันพรีเมียมกับหิน boost ยี่สิบห้า ชิ้น หรือ สาม gem กับหิน boost ยี่สิบห้า ชิ้น ก็เลือกเอาสักวิธีนะครับ ไอเทมหลักๆเราลงมาหาอะไร เราจะลงมาหาพวกนี้ครับ Orb of Fire Orb of Ice Orb of Earth Orb of Wind ไอเทมทั้ง สี่ ชิ้นมันสามารถนำไปทำอะไรได้ มันสามารถนำไป craft เป็นที่เจาะ rune เล็กได้นั่นเอง ก็คือไอที่เราเอามาเจาะ rune ตรงเนี้ย ซึ่งช่วงที่มันเปิดเซิร์ฟมันราคาถูกมาก และมันมีเยอะ ส่วนตัวผมไม่ได้เจาะไว้ก่อนไง ตอนนี้บอกเลยว่างานหยาบ เพราะราคามันแพงมาก เดี๋ยวผมพาไปดูราคานะ ข้างนอกก็แพงนะครับ ก็มาที่อัปเกรดไอเทม Slot Extender นะ แล้วก็ Rune Slot Extender ครับ มีแค่ชิ้นเดียว สองพัน เอ็ม ราคาแม่งแพงจัด ก็เลยจำเป็นต้องซื้อแพ็กเกจมาลงนะครับ เพื่อทำเป็นที่เจาะ rune เล็กนั่นเอง ในการลงแต่ละรอบ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการลงให้ด้วย และผมจะใช้ไข่ด้วยนะครับ เพราะผมรวบรวม Stone Cone อยู่นะ โอเค ก็กดใช้ไข่นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปลงเลยแล้วกัน จากนั้นก็เริ่มจากดันลาวาก่อนนะครับ อย่าลืมเลือกเป็นระดับของ Elite นะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นที่ซื้อแพ็กเกจมาครั้งแรกอะเพราะว่ากดเข้ามามันจะอยู่ตรงนี้นะ ให้เลือกเป็น Elite ก่อนนะครับ เออ แล้วก็ผมลืมพูดไปเลยครับ นอกจากไอ้พวกของที่ผมมาหา มันยังมีของ rare อย่างอื่นด้วยนะ พวกชุดกับอาวุธเนี่ย จะเป็นระดับของ Sig Mithril แล้วก็ Achidium นะครับ แล้วก็จะมีคุมนะครับ จะมีตั้งแต่ rare Sig Mithril หูกาดบวกเก้า เจาะแดง เจาะขาว และนี่ครับ Orb of Fire แล้วก็จะมี Extreme Upgrade Seal Stone นะครับ ก็คือเป็นระดับของ normal นะ และที่เป็นไฮไลท์เลยครับ ราคาแพงมาก ถ้าได้นี่รวยเลยนะ Extreme Upgrade Seal Stone Master นะครับ ราคาด้านนอกก็โคตรแพง และสุดท้ายกระจกทองนั่นเอง โอเค เราเสียเวลามามากพอละ ไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับดันลาวา Hellfire Elite นะครับ กดท้าทายไปเรียกหยวนนะครับ Battle Mode แล้วแต่เพื่อนๆนะ ส่วนตัวผมแปลง Bat สองก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรากดที่ขวาบนนะครับ เพื่อล็อกตัว key นะเห็นไหม แล้วก็ตีตัว key ให้ตายครับ ดันเนี่ยมันลงง่ายนะ ลงง่ายกว่าเวอร์ชัน Awake นะครับ เราสามารถกดขวาบนรัวๆได้เห็นไหม มันจะล็อกตัว key ให้เองครับ จากนั้นเราก็แค่ตีมอนให้ตาย ตีมอนตายปุ๊บก็เข้ามาด้านในได้เลย ไอตัวด้านหน้าเนี่ย ถ้าใคร damage แรงจริงๆนะครับ ตีตายเข้าไปด้านหน้าได้เลย แต่ว่าผมฆ่ามันไม่ทันนะ ประตูไฟมันมาก่อนเห็นไหม ก็เลยต้องเสียเวลาย้อนกลับไปตีอีกหนึ่งตัวด้านหลังตรงนี้ครับ ตี ตีตัวนี้ตายประตูก็เปิด หลักๆก็คล้ายๆกับเวอร์ชัน Awake นั่นแหละ แต่ง่ายกว่าเยอะนะครับ โอเค จากนั้นก็วิ่งเข้ามาด้านในครับ มันจะมี mini boss อยู่ ก็ทำการจัดการ Lava Archer นะ ตีตัวนี้ตายก็เข้าไปด้านใน Easy นะ ดันเวอร์ชัน Elite เนี่ย มันเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ถ้าใครที่อยากทำเจาะ rune เล็กแบบเนี้ย ก็แนะนำให้มาลงนะ ไอหมาพวกนี้จะตีก็ได้ไม่ตีก็ได้ครับ เพราะยังไงเราก็จะรอตีพวกเออ mini boss อยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้ครับ Lava Spirit ครับ จากนั้นหันมาด้านหลังนะ มันจะมีสองตัว ตัวนี้ตายปุ๊บ ด้านหน้าจะเกิดอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็เข้ามาด้านในตรงนี้ ล็อกเป้าตีครับ แล้วก็หันกลับมาเหมือนเดิม หันไปหันมาคงไม่งงใช่ไหม จากนั้นวิ่งตรงไปด้านในครับ ไอตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็น mini boss นะ แนะนำให้ใช้ buff กับ debuff ทั้งหมดนะครับ ถ้าใคร damage ยังไม่แรงมากแบบเนี้ย โอเคก็ให้ตีนะครับ buff กับ debuff ทั้งหมดนะ ถ้าเราตีมันไม่ตายเนี่ย มันจะทำให้เราเสียเวลาเยอะมากนะครับ ลืมออร่าต่อเลย ตีให้ตาย มันจะเสียเวลายังไงใช่ไหม เราจะตีมันมิดครับ ถ้า damage เราเบาเกินไป และเราจะเสียเวลาไปด้านขวาตรงนั้นนะครับ นั่นนะเห็นไหมตรงนั้นนะที่มันเกิดขึ้นมา ต้องไปตีไอ้ตัวนั้นให้ตายก่อนนะครับ ถึงจะกลับมาตีตัวนี้เข้า เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้รีบๆฆ่าให้จบนะครับ พอบอสตัวสุดท้ายอะบางเฉียบ ไม่เหมือนเวอร์ชัน Awake นะ แปลงแบทสามนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับสามตัวนะครับ Lava Spirit สามตัว ปึ๊บ ทำการลากเข้ามานะ โอ้แต่ว่าผมลากมาไม่ได้วะพลาดละกู เฮ้ย เข้ามาอยู่เว้ย นึกว่าจะไม่มา เฮ้ย มันไปไหนเนี่ย คีย์บอร์ดผมค้างอะ เออ โอเค ได้สามตัวละ ที่จริงมันลากมาตรงนี้ได้นะ มันเป็นรอบแรกของวันนะ ไหนๆเราก็ลงแล้ว ก็อัดคลิปเป็นแนวทางให้ผู้เล่นใหม่สักหน่อยแล้วกันนะครับ พอเคลียร์ไอ้สามตัวนี้เสร็จ เราก็จะไปเจอกับบอสตัวสุดท้ายแล้วครับ ผมขอปลดแบทสามนะ แปลงแบทสองแทนนะครับ แปลงแบบเร็วนี้ทุกคนคงจะทำเป็นใช่ไหม ผมเคยทำคลิปอยู่นะ ถ้าใครทำไม่เป็นลองไปหาดูได้นะครับ จะเรียกว่าแปลงแบบเร็วหรือว่าแปลงแบบบั๊กดีวะ <laughs> เรียกได้ทั้งสองแบบนั่นแหละ ตีกล่องครับ แล้วก็รอตีบอส ไอตัวเนี้ยบางนะ <laughs> บางเฉียบเลย แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชัน Awake มันจะค่อนข้างถึกนะครับ ไอตัวเนี้ย เรามาทำ quest จากไข่จากมันด้วย ก็คือแพ็กเกจอะเราซื้อมาเราได้ไข่ใช่ไหม ก็กดใช้ไข่ เราก็มาเก็บ quest ด้านในได้เลยนะครับ มันจะพาเรามาทำ quest ของเวอร์ชันพรีเมียมนี่แหละ โอเค มันตายเราก็เก็บของ quest ครับ เนี่ยเห็นไหมของ quest เราได้มาแล้ว จากนั้นก็เปิดกล่องปุ๊บ ฮะ มาไหมนะ ฮะ มาแล้วว่ะ Orb of Fire ว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ รอบแรกแม่งก็มาเลย เฮ้ย ดวงดีว่ะ โอเค บางวันไม่ได้อะไรเลยนะลงมา นี่ครับ เราได้มาแล้ว Stone Cone ห้าชิ้น ใครอยากหา Stone Cone ก็มาหาแบบนี้ได้ครับ อย่างที่บอกแพ็กเกจอ่ะ คุ้มนะครับ ต่อไปจะเป็นดันน้ำแข็งนะ กดใช้ไข่เหมือนเดิมนะครับ ก่อนลงไปอย่าลืมเช็คไข่ด้วยล่ะ ว่ามันเป็นไข่ของดันนั้นไหม กดไปครับ หนึ่งวันหนึ่งดันห้ารอบนะครับ จำกัดแค่นี้นะ ถ้าไม่จำกัดนี่บอกเลยว่าลงทั้งวันทั้งคืน <laughs> นี่ครับ เห็นไหมพอเรากดเข้ามาเนี่ย ระวังหน่อยนะครับ บางคนรีบไง มันก็เข้าไประดับของพรีเมียมอ่ะ ติ๊กระดับของ Elite ก่อนนะ ย้ำนะครับ ต้องติ๊กก่อน อย่าลืมติ๊กนะ กดท้าทายไป Catacomb Fort นะครับ Elite กดท้าทาย เรียกหยวนเหมือนเดิม แล้วก็แปลงแบทสามครับ จากนั้นก็ตีมอนนะครับ ไม่อยากเรียกว่า mini boss มาตัวเนี้ย มันคือมอนนั่นแหละ ตีมันให้ตายครับ ไอ้ด้านนี้ก็เหมือนกัน ขวาบนได้รัวๆเลยครับ ระบบนำทาง quest เนี่ย กดไป เข้ามาด้านใน วิ่งตรงเข้ามาเลยครับ คุยกับเสาตรงนี้ ปึ๊บ กดขวาบนนะครับ ขวาบนล็อกตัว key และตี ขวาบนก็คือตรงนี้นะ ระบบนำทางของ quest นะครับ พอเราตีมันตาย ประตูจะเปิดออก เราก็วิ่งเข้าไปด้านในครับ มันลงง่ายนะครับ ดันพวกเนี้ย แต่ว่าใครที่แบบลงครั้งแรกอาจจะสับสนนิดหน่อยนะ ตัว key ตายก็เข้ามาด้านใน กดขวาบนเหมือนเดิม ล็อกตัว key และตี จะใช้เวลาลงให้ชินนี้น่าจะประมาณสามรอบสองรอบแล้วแต่คนนะ หลักๆไม่มีอะไรหรอกครับ กดขวาบนล็อกตัว key คุยเสา แค่นั้นแหละดันเนี้ย เห็นไหมพอตัว key ตายปุ๊บ เราก็มาคุยกับเสาตรงนี้ครับปุ๊บ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้มอนจะเกิด ขวาบนครับ ล็อกตัว key และตี ปึ๊บปึ๊บ จริงๆเคลียร์ให้หมดก็ได้นะ เพราะว่ามันจะลกนะครับ ไอ้ดันเนี่ย ถ้าเราไม่ฆ่ามันให้ตายหมด มันลกยังไง รอไปดูทีหลังแล้วกัน เนี่ยตัว key ตายปุ๊บประตูด้านหน้าจะเปิด เปิดปุ๊บเข้ามาด้านในครับ ขวาบนล็อกตัว key เหมือนเดิม <laughs> ง่ายนะ easy เห็นไหม ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ กดแค่ขวาบนรัวๆ ก็ผ่านได้แบบง่ายๆนะครับ ตีไป พอมอนตายปุ๊บ ก็คุยกับเสานะ ขอออร่าต่อแล้วกันนะครับ ตรงเนี้ย แล้วก็วิ่งเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็หันมาทางขวานะ จะมีประตูอยู่ตีให้แตก แต่ว่าด้านในเนี่ยจะใช้ขวาบนล็อกตัวคีย์ไม่ได้นะครับ เราต้องตีเอง ให้ตีเป็นตัวซอมบี้ผู้หญิงนะ ตัวเนี้ยตัวผู้หญิงตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะ drop item ของ quest นะ มันล็อกไม่ได้ตัวเนี้ยเออ ตีก่อนนะครับ พอมันตายก็เก็บ item quest คุยเสาด้านหลัง ไปตี mini boss โอเค เรียบร้อย ปลดออกนะครับ จริงๆผมอยากฆ่าให้หมดนะ เพราะมันรกนะ เออ ช่างมันเถอะ แปลงแบทสองนะ มาตรงกันข้ามนะครับ ตี mini boss ให้ตาย เปิดกล่องคุยเสาด้านหลัง <laughs> ทำวนไปวนมาแค่นี้แหละ แต่ว่าถ้าใครที่ลงครั้งแรกก็อย่างที่บอกไป มันอาจจะสับสนนิดนึง อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ซึ่งตอนที่ผมลงตอนนี้ที่จริงมันลงได้เร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมอยาก auto ให้ดูไง เพื่อให้ผู้เล่นใหม่หลายคนเขารู้นะครับ ว่าแค่ auto ก็ผ่านได้ เออเขาจะได้แบบมาลงแบบง่ายๆไง เราวิ่งมานะครับ แล้วก็วิ่งมาด้านซ้ายก่อนนะ ที่จริงเรา auto ขวาบนได้นะ auto สักหน่อยแล้วกัน แล้วก็กด auto ครับ ล็อกตัว key เหมือนเดิม ตี ก็ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานะครับ เดี๋ยวผมจะลงเร็วไปหน่อย เดี๋ยวผมขอ auto แล้วกันนะครับ เพื่อทำให้แบบชัดเจนว่ามันลงได้ ตัว key ตาย auto ขวาบนเห็นไหมครับ มันจะพาเราวิ่งมาปึ๊บ แล้วก็วิ่งเข้าไปด้านใน ให้เข้าไปด้านในก่อนนะครับ ค่อยกดขวาบนอีกหนึ่งทีล็อกตัว key นะ นี่ปึ๊บล็อกตัว key กดตีครับ พอตัว key ตายขวาบนเหมือนเดิม มันก็จะพาเราวิ่งมาด้านซ้าย เข้าไปด้านในกดขวาบนล็อกตัว key เหมือนเดิมเฮ้ยเราพูดขวาบนกี่ครั้งแล้ววะเนี่ย ตัว key ตายบอสจะเกิดด้านหน้านะครับ ตรงนั้นนะ ด้านหน้าตรงนั้น เราจะใช้ buff กับ debuff ทั้งหมดจัดการมันนะ รู้สึกว่าฟอร์ดคอมาบ่อยจังวะ ขอออร่าเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้ buff นะ ตรงกลางนะครับ บอสจะเกิดตรงนี้ ขึ้นแจ้งเตือนแล้ว นี่ครับบอส ก็ใช้ debuff กับมันนะ แล้วก็ใช้ buff ทั้งหมด ตี เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ฆ่ามันหมดอ่ะ มันรกอย่างนี้แหละ ถ้าใครไม่ชอบรกๆแบบนี้ก็เคลียร์ให้หมดเลยก็ได้ครับ ตอนเราเปิดกล่องเราจะได้เห็นแบบชัดๆ ตีไป ตีไป เรียบร้อยครับ ได้มานะครับ เปิดกล่องไปหนึ่งทีได้มาหรือเปล่าเอ่ย เฮ้ย ได้อีกแล้วว่ะ เฮ้ย <laughs> สองรอบได้มาแล้วว่ะ เฮ้ย โอบออฟไอซ์ได้มาว่ะ อย่าบอกนะว่าจะได้ทุกดันเลย นี่มันจะดวงดีเกินไปนะแบบนั้นนะ กดคุยกับเสาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ จบแล้วครับ ขอไปส่ง quest ก่อนนะ ปึ๊บ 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 สเตนโคนมาเรียบร้อยครับ โอเคครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่ดันหนอนเลยละกัน เหมือนเดิม กดไข่ก่อนนะ เช็คชื่อด้วยนะครับ ว่าใช่ดันที่เราจะลงหรือเปล่า ไม่งั้นมันจะแบบเก็บ quest ไม่ได้นะ กดใช้ไปครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ดันหนอน ย้ำอีกทีเหมือนเดิม อย่าลืมเลือกเป็นเวอร์ชั่น Elite เด็ดขาด ก็กดใช้เทมในการเข้านะครับ จากนั้นก็กดท้าทายไปเลยสำหรับดันหนอนเวอร์ชั่น Premium Elite แล้วก็ทำการเรียกหยวนออกมาครับ คุยกับศพนะครับ ปึ๊บ ผมจะแปลงเป็นแบทสามนะ ปึ๊บ แล้วก็เข้าไปตีด้านในนะครับ วิ่งเข้ามาด้านในเรื่อยๆครับ ตีตัวที่มันมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกในชื่อนั่นแหละ ก็ตีมันให้ตายนะ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหม ชื่อมันจะไม่เหมือนเพื่อนหรอก ตัวอื่นมันจะไม่มีเครื่องหมายบวกด้านหลังนะ ตีปุ๊บ ตาย เฮ้ย ตายได้ยังวะนะยังไม่ตาย ตายแล้วประตูเปิด ก็เข้ามาด้านในครับ ตีงูที่มีเครื่องหมายบวกด้านหลังชื่อเหมือนเดิม เข้ามาให้สุดนั่นแหละ เห็นไหมนะ อยู่ตัวสุดท้ายนะครับ หาไม่ยากหรอก ตีครับ ตีตายก็เข้าไปด้านในเหมือนเดิม เราจะตีตัวคีย์ที่มีเครื่องหมายบวกนะ ตีปุ๊บ โอเคครับ พอตายประตูก็เปิดเข้าไปด้านใน ตีแมงป่องที่มีเครื่องหมายบวก แต่ตัวมันจะใหญ่นะ ไอตัวเนี้ย ตัวใหญ่ชัดเจนเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ย <laughs> ชัดเลยตัวเนี้ย หาไม่ยาก ตีไป ตีไป วิธีการลงเนี่ยไม่ยากนะครับ ดันพวกเออ Premium Elite แบบเนี้ย มันลงเหมือนกันหมดนั่นแหละ มันลงเหมือนกับพวกดัน ดี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ อะครับ เออ จากนั้นก็วิ่งเข้ามาด้านในครับ ตีหมาที่มีเครื่องหมายบวกเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าดันนี้เป็นอะไรกับเครื่องหมายบวกไหมนะ นอนอยู่ด้านหน้าเรานะครับ หลังจากเนี้ยให้เราคุยกับศพ จากนั้นรีบวิ่งเลยนะ วิ่งกลับไปทางเดิมที่เรามา เออ ผมขอต่อออร่านะครับ ออร่าปุ๊บคุยศพ วิ่งเลยนะครับ นอนมันจะตามมาละ ให้เราวิ่งกลับมาทางเดิมนะ ตีประตูครับ ตี ประตูแตกก็วิ่งต่อไปเลย แล้วก็เข้ามาตรงนี้ เคลียร์หนอนสามตัวครับ ปึ๊บปึ๊บ เคลียร์ให้ตายจากนั้นก็วิ่งไปด้านหน้า ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับหนอนมันมาช้ากว่าเวอร์ชัน Awake นะ มันไม่ได้มาเร็วขนาดนั้นนะครับ บางคนลงครั้งแรกแบบตื่นเต้นตกใจไง เออ จากนั้นวิ่งเข้ามาด้านในครับ ให้เราสังเกตตามทางนะ มันจะมีเหมือนหินที่มาปิดทางอยู่ เออ ให้เราหยุดตรงนี้นะครับ แล้วก็แปลง Battle Mode อีกครั้งนะครับ หนอนมันจะมาหยุดตรงนี้ หนอนจะตามเข้ามาไม่ได้นะ เห็นไหม หนอนมาช้ามาก เห็นไหมเนี่ย เราก็รอตีมันเลยครับ ตีครับ ไอ้หนอนร่างแรกเนี่ย มันตีเราทีเดียวไม่ตายนะ บางคนคือแบบลงดัน Awake และชินไง กลัวมันกัดตายทีเดียวไม่มีนะครับ มันจะเป็นร่างสองนะตรงนั้นนะ โอเค ตีตายไปปุ๊บ แล้วก็วิ่งเข้ามาด้านในครับ หนอนร่างแรกตายแล้ว เปิดกล่อง เก็บของ วิ่งเข้ามาด้านในเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ตีตรงนี้ครับ ตีก้อนหิน ก้อนหินแตกก็เข้ามาด้านใน มันจะเหมือนกับหนอนเวอร์ชัน Awake นะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหม มันจะขึ้นคำว่า เอ่อ ทุบพื้นทำให้เสียสมดุลนะ ไอ้อย่างนั้นเราต้องรอกดปีก ไม่ก็กด buff ช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก buff มิด buff สิบแปด buff ร้อยแปดสิบ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบ ถ้าเป็นพวกอาชีพที่มี buff กันนะครับ ใช้ buff กับ debuff ทั้งหมดนะ ไอเนี่ยมันตีตายง่ายครับ ส่วนตัวผมเนี่ย สามารถกดมิดได้เลยนะ ก็คือมิดไปเลยนะครับ มันตายอยู่แล้วแหละ เออ พอหนอนตายนะครับ เราก็มาเปิดกล่องก็จบแล้วล่ะ โอเค เนี่ยครับ มันจะขึ้นทุบพื้นทำให้เสียสมดุลนะ ระวังหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอาชีพตีไกลอ่ะ เราสามารถมายืนแถวๆศพได้นะ ก็คือตรงนี้ครับ รู้สึกจะเป็นแถวๆนี้มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่เคยเล่นอาชีพตีไกล พวกวิ พวกอาชีพที่ไม่มี buff กันแบบเนี้ย ก็คือมายืนแถวนี้ได้นะ มันน่าจะตีถึงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเป็นอาชีพตีใกล้ก็อย่างที่บอก buff กันต่างๆใช้ได้นะครับ มิด ร้อยแปดสิบ buff สิบแปด พวกเนี้ยใช้ได้ครับ โอเค กดออกดัน แล้วก็จะมี buff ปีกด้วยนะ เออ ผมพูดไปแล้วล่ะ buff ปีก ขอส่ง quest ก่อนแล้วกันนะครับ ส่ง quest ปุ๊บ ก็รับรางวัล Stone Cone ห้าชิ้น สวย Stone Cone แม่งแพงมากนะช่วงนี้ ชิ้นหนึ่งแม่ง สิบห้าถึงยี่สิบ เอ็ม แพงจัดๆ แต่ผมจะเอาไปทำเป็น Epic Boot นะ โอเค เรามาถึงดันสุดท้ายละ ดันนี้คือดันที่ง่ายที่สุดแล้วครับ Easy ที่สุดละ รถไฟเวอร์ชัน Premium Elite นั่นเองครับ แต่ว่าเสียดายนะ ดันหนอนเมื่อกี้เราไม่ได้นะครับ Hope of Earth กดไข่เหมือนเดิมปึ๊บ ไปที่ดัน ย้ำอีกครั้งที่สี่แล้วล่ะ อย่าลืมเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน Elite นะ โอเคครับ เราไปลุยกันเลยสำหรับดันสุดท้าย Steamer Casey Premium Elite นะครับ กดท้าทายไปเลย หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราเผลอลืมกดเปลี่ยนเป็น Elite นะ เข้ามาด้านในให้เราสังเกตชื่อดันได้นะ มันจะมีคำว่า Elite อยู่ด้านหน้านะครับ กดท้าทายไป เรียกหยวน แปลงแบทครับ ปึ๊บ ตรงเนี้ยเราต้องเคลียร์ให้โดนตัวคีย์นะ ถ้าตัวคีย์ตายประตูจะเปิดนะครับด้านหน้า ไอ้ด้านนี้แหละลงง่ายที่สุดแล้ว ยิ่งเป็นอาชีพแบบพวก เอฟ จี พวกสายเวทแบบเนี้ย เคลียร์มอนหมู่ได้ง่ายๆเนี่ย easy เลย สังเกตด้านหน้านะครับ มันจะมันจะแตกออกนั่นแหละประตู ถ้าโดนตัวคีย์ มันน่าจะเป็นตัวไอตัวใช้ธนูครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวใช้ธนูนะ เนี่ยตัวพวกเนี้ยครับ เนี่ยตัว archer ตัวไหนตัวหนึ่งนี่แหละ ตีไปครับ ตีไป มันล็อกไม่ได้นะ ตรงเนี้ยมันล็อกตัวคีย์ไม่ได้ ข้อเสียเล็กน้อย โอเคครับ เข้ามาด้านในครับ กดตีเลยครับ เนี่ยมันอยู่ เนี่ยไอตัวหุ่นกระป๋องเนี่ยครับ จากนั้นให้เราหันกลับไปด้านหลัง ถ้าโดนตัวคีย์ เออ เครื่องบินมันจะเกิดด้านหลังสามตัว ยังไม่โดนเว้ย ไม่โดนหรือ หึ หรือว่าจะเป็นไอตัวนี้วะ <laughs> เหมือนผมจะตีไม่โดนตัวตัวนี้นะครับ โอเค ตีไป นี่ครับ เครื่องบินมันจะเกิดด้านหลังสามตัวนะ ก็เข้ามาจัดการมันได้เลย จากนั้นหันกล้องกลับมาด้านหน้าครับ พอเครื่องบินตายก็วิ่งเข้าไปตีประตูนะ ตีไป ตีไป ตรงนี้ขอไม่ต่ออแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะแปลงแบทสองแล้ว โอเค แปลงแบทสองนะครับ ให้เราวิ่งไปตีประตูนะ กดมิดวิ่งเลยแล้วกัน เนี่ยครับ ตีได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเปิดเองนะ เราต้องตีนะครับ แล้วก็จะเจอกับมินิบอสตัวแรก ตัวเครื่องบินนะครับ พอตัวนี้ตายก็ไปต่อด้านหน้า แล้วก็จบแล้วครับ ไม่ยาก ไปเจอบอสอีกทีอะ เออ โอเคครับ พอมินิบอสตายก็เปิดกล่อง เปิดกล่องเสร็จก็ให้เราตีไอ้ตัวที่มันชื่อว่าสติ๊กกี้นะครับ กดขวาบนก็ได้มันจะล็อกให้เอง เนี่ยสติ๊กกี้นะครับ มันเป็นตัวเล็กๆหรอก หุ่นกระป๋องตัวเล็กๆอ่ะ พอเราตีตายปุ๊บ ก็วิ่งเข้าไปด้านในครับ ตีครับประตู และเราก็ไปเจอกับบอสละ และแล้วเราก็จะได้มาเจอกับบอสนะครับ ปึ๊บ buff ไปก่อน ปึ๊บ ด้านในครับ ตรงนี้เลย รอบอสเกิด เฮ้ย เกิดมาได้แล้วเฮ้ย โอเค เกิดละ ใช้ buff กับ debuff ทั้งหมดนะครับ ในการจัดการ สำหรับคลิปนี้อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละดันมันก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะ ที่จริงถ้าผมรีบลงอ่ะ หนึ่งดันประมาณสามนาทีนะ แต่ว่าผมมัวแต่อธิบายไง มันก็เลยแบบไม่ค่อยมีสมาธิในการลง และมันต้อง auto รัวๆใช่ไหมล่ะ รู้สึกว่าเราจะไม่ได้ปะ Orb of Wind ไม่ได้นะ ปกติไอ้ดันเนี่ยได้ได้เยอะที่สุดแล้วนะ เออ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ ว่าราคาไอ้พวกนี้มันแพงไหม มันแพงนะครับ แพงจริง ยกตัวอย่างเช่นแบบยังไงดีล่ะ เออ ต้องกดวางขาย ปุ๊บ ไอ้แดงนี่เห็นไหม แปดชิ้นนะ เออ สามร้อยสิบเอ็ด เอ็ม อะครับ ไอ้ฟ้านี่ก็ สี่ร้อย เอ็ม แม่งแพงจัด ไอ้เหลืองนี่ก็ สองร้อยสี่สิบห้า ราคามันจะไม่เท่ากันนะ แต่ไอเนี่ยจะถูกสุดนะ เห็นไหม เนี่ยถูกมาก Orb of Wind ไอ้ดันรถไฟเมื่อกี้เพราะมัน drop ง่าย แต่ทำไมผมลงเมื่อกี้มันถึงไม่ drop วะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวผมขอไปส่ง quest ก่อนแล้วกันนะครับ ได้ Stone Cone มานะ ก็ได้มานะครับ Stone Cone ยี่สิบ ชิ้น โอเคครับ ตอนนี้เรามาสรุปผลกันสักหน่อยแล้วกัน ว่าเราได้อะไรบ้าง เอาแค่ไอเทมหลักๆนะ ไม่เอาพวกหินพวกอะไรนะครับ ไอเนี่ยได้มาหนึ่งชิ้นนะ Orb of Fire Orb of Ice ก็หนึ่งชิ้น Orb of Earth กับ Orb of Wind ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ก็คือได้ไอ้นี่มาอย่างละชิ้น แล้วก็จะมี Stone Cone ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนั่นเองครับ เนี่ยเห็นไหมยี่สิบ ชิ้นนะครับ Stone Cone ก็คือไข่หนึ่งใบอ่ะได้มาห้านั่นแหละ โอเคครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้กับผู้เล่นใหม่ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ